เอ๊ะ น้ำใส่ตีนแล้ว เนี่ยเก็บไอ้ว่าเก็บกลับเข้าไป
อ๋อเด็กคนทาง
ไป ย่างไปโลดย่างไปโลดหาน้ำขอบๆเอาน้ำมันมองมันบืนหุ่นเป็กปะ ไปมองมันบืนหุ่นก่อน พอมันบืนขึ้นไปเขาก็จับเอา นี่ เบิ่งเลยดิ
พูดคุณค่อยเบิ่ง
คุณน่ะคือไงตัวใหญ่ขึ้นมาแล้ว
ฝาก ฮะ
โอ้โอ้ ปกติอะไรจะปลาลงน้ำ ขึ้นมาแล้ว
มันขึ้นมาให้เรา
จับ จับเอา
แบบซิวๆนี่นะ
มันแบบซิวๆมันสิโดดออกแบบซิวๆ เดี๋ยว ไป เออตกน้ำตกน้ำ เอา ไป อย่าให้มันไหลลงนะ เออ เรียบร้อย อยู่เด้อ อยู่เด้อ อยู่ นี่อยู่ ยังมันสิโดดออก นะตัวหนึงอยู่น้ำมันใหญ่พุ่น เนาะลงแล้วบ่ มันลงซ้ำบ่ มันเดี๋ยวมันก็ขึ้นมาบืนน้ำอยู่นี่แหละ สิบืนขึ้นมานี่
มี
ยังเอาออก โอ้ โหเพื่อนเขามาหลียังไง ว้าย เดี๋ยวให้มัน แห้งก่อน
เอาเลือดขวดบ่ ใส่บ่พ่อม ไปเก็บมันจะน้ำเข้าบางอย่าง
ไปยังไงไปเข่ง
บ่ได้เอาใส่กันบ่
ใส่รถใช่ไหม
เก็บนี่ละเก็บไปรวด
ว่า
อิหยังล่ะ
อันเอาเข่งนี้เท่านี้เห็นบ่
มีสองอัน
มีสองอันอันหนึ่งอยู่เทิงหุ่นมันบ่ได้เอาลงมา
เมื่อวานเนี่ย
มันที่ขันปาน มันก็ยังจะมาขัน ปาน
ไงบ้านกูอ่ะ
เออ
ปานคู่
มาแม่มาปั่นคู่ซอยเพิ่น
นั่งเฉยมึงอ่ะ ตั้งอยู่ตั้งไว้ที่บ้านกู
บ้านคู่ไว้เนี่ยคู่สิดา
เอา
โอ้หลุยยันคือสุดยอดเหรอลูกพี่
อิหยัง
แม่ง
เกือกงูบ่
ไม่ต้องไปซื้อเด้อของเหรียญนั่น
ละเอาไปให้พ่อได้หัน
เฮ้ย
เฮ้ย
เด็กหน่อยยังบ่ยันงูยันเหนียว
แลน พออดแลนลอยเศร้าเลยแล้ว
เนี่ยไหวคนเนี่ย
มันสิปั่นคู่สะ
กูด่าว่า
สิได้ใส่
หัวมึงนึงจัง
อายันเอาสวิงบ่
โอ้ยสูยัน
ฮะ อายันเอาสวิงอยู่บ่
ฮะ
คันสะเอาสวิงอยู่บ่
บ่
บ้านให้นี่ได้ละ
ยันมันบ่กัดบ่ยัน
ฮะ
กัดมันบ่กัดบ่
หาคนเบิ่ง
บ่กัดดอก
จับมานี่เป็นร้อยแล้วว่าถ้ากัดได้ตัว ว่ากัดตัวหนึงข้าม เล็บเล็บมึงแถวมัน
เขียวมันค่ะ เอาปั้นดีๆปั้นแล้วบ่
ข้าม ไปแล้วไปจับรอบแถว
โอ้ปลาเสื่อม ปลาเสื่อมแหม่ ปลาเสื่อม
ปลาเสียมลีเนาะ
นี่
เสียมปลาแต่นี้เออ
แล้วมันตรงกัน
บอกแล้วตัว นี่เบิ่งดูหั่นปลาเสื่อมใหญ่ลอยไปหาอ้ายแล้ว
มาให้เทพไป โอ้ยโป่งเทพแบบนี้นะ เอาไปนั่งขาไอ้นั่งเลยนะ
เลขบาท
แม่เอาเข่งมานำแน่เด้อ
มาเลยมาหันบ่เอา
เอา บ่เอาบ่เอาแม่เพิ่นว่าบ่เอาดอกว่าซั่น
บ่
พาไปตักเอาอยู่พุ่นน่ะ
กูละหาบ่กินอย่างเดียวเลย
บ่ไอ้สมว่าไปทาและตักหน้าด่างโลด ปลาเสื่อมแม่พุ่นน่ะลอยลงแดงลงแดงไง
นี่บ่แม่ผมตักอยู่
ไอ้สมแล้วหาตักอยู่หน้าด่าง ปลาเสื่อมไม่ไร เบิ่งนี่ปลาเสื่อมมันสิกระเด็นขึ้นมานำน้ำ ปลาเสื่อมหลายอยู่
เป็ด เอาทางนี้
มาเปลี่ยน เอา มือสำรองสิลงแล้วบัดนี้ แม่เป็กปลาเสื่อมหมดแล้วโอ้ย
มีแม่ป้าเก็บกุ้ง
น้ำขายันปลาเสื่อม
เก็บกุ้ง
โอ้ยโอ้ย
หาคนน้อย
น้ำมันไหลบ่ทันเฮ้ย
ต้องหันสองหม้อ
จ้า
บ่นึงเนาะ
ให้ เดี๋ยว
อุ้ยหัวยัง
เอาปลา
ไหลลงรหัสเลขไหล
ปลาเข็ง ฝุ่นเข็งอยู่น้ำเพิ่น น้ำไม่ไง แม่เป็กเร็วๆมันน้ำไหลเหรอ น้ำไหลแล้วน้ำ ข้าง ปลาขาว
เก็บมาแล้วแม่ เจ้าเก็บไปเลยเสื้อคอยนี่
ปลายัง ฮะ
เดี๋ยวเคียงมาเดี๋ยวเคียงมา
ไม่
เอาไปเชื่อมไง
ก็ยังว่าปลาเสื่อม
ยัง
เคียง
บอกเขาหยิบลงมาให้เพียง
ไปเอามาอีกดูแม่
เข่งแดงๆนั่น
เข่งแดงพ่อ
เข่งอันเลาะมอไซค์นะพ่อ
โอ้ ต้องเอาถังกุ้ง
นี่ยังเขาบอกเอามากูเลยว่าไม่เอาลงมาเดี๋ยวก็ตัวนี้อยู่
เขาลงมาเลย
เข่งเขาไม่พอนี่
เอาลงมาซ้ำนี่ละ มันบ่หลาย
มันมามันบ่หลาย ไอ้ตัวบ่ถือแต่คู่ขาวมา
เพิ่นแบบว่าหลายก็
ว่าไปสั่นละ
ไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็มี
หัวปลาเสื่อมแม่ยัน
โอ้ย
ปลากระแยงยักษ์
ไปแย่งตัวใหญ่
เออ
เอาเข่งมายังมา
เอาพ่อใหญ่ทำเราเอามาให้พี่น่ะ
ก้อนนี้จะปลากระแยงหน่อย
พอทำพี่ละเอาลงนี่ละ เจ้ายังไปไกลไร น่ะเสื่อมใหญ่ เสื่อมใหญ่
บ่เคยนี่มัน
ไปแป๊กไปเอามาน้ำพ่อใหญ่น่ะ
ไปยัน
ฮะ
ยัน
ใส่ปลาเสื่อมไปปันปิ้ง
นี่มาทำก้อนยัน
มีลงมาแล้วนี่
เอาลงมึงเด้อ
ว้า ลงมาดูสันเอาย้อนลงใส่หัวพอดี
ตั้งหมดเลย
เอาไปต้งเอาเข่งเอาตรงเลย
ตรงนี้บ่
เอาตรงยังว่าเขาสันพระสิบอกเอามาบ่
ยับอีกยับอีกตั้งไม่คนเอียงมาบ้าน
เอียงเอียงให้เราสิเทน้ำใส่
เอียงไก่ร้ายมันก็ได้
เมียนี่
มันแขนไอ้กำเนี่ย เชื่อมยังวะ กูด่าเจ้าเบิ้งนู่นนี่
มันโตใหญ่
เชื่อมก็มีปลาเชื่อมวะ
นั่น
ปลาแง่โค้แม่นหมดเลยนี่ ปลาคอเขาบ่มีสั่น
มีอยู่ หาเจ้าบ่หลาย
นี่นะครับยังมาตั้งอย่างนี้เลยเอาลักกันออกเอาลักกันนี้
ปลาเสี่ยม
เป็นไงเขาอยู่ข้างมัน ออกมาให้อย่างแห้ง
โอ้ยปลากระแยงไง
เออ
ปลาเสื่อมเลยล่ะ ปลาเสื่อมเฮียละ
ไหนล่ะไอ้ไงบ้าน
ยัง โอ้ โอ้ ย นั่นเจ้าได้ลงแล้วเจ้าบาทนี่อยากกินปลาเสื่อมต้องลง นั่น พยาบาลลงมาเอาปลาเสื่อมแล้วบัด
ไม่บ่เอาดอกแม่ปล่อยมันใหญ่รถ อยู่นี่
โอ้ยขนาดปลาเสื่อม
เออ
หยัง
เอาขึ้นไปแล้วบ่ตัวนั้น
ขึ้นแล้ว ดึกให้มันหอดแล้วเด้อ โอ้บ่กล้า บ่กล้าสิไปเอาก่อน
จ้างบ่
จ้างนั่นล่ะ
ไปยังวะนี่ตึก
นี่ปลายังปลาเสื่อมหน่อย ก็บ่น้อยดอกวะ
มองสาม สี่
ก็ซ้ำนี่ล่ะ อยู่ คำว่า ว่าเอาคุณอะตัวเย็นมันมาอีกล่ะตัวเสื่อมไง
นั่นน่ะ
เลยบ่ผ้าลงมานั่นมันเป็นผ้านี่คือปั้นเหรอ
ไอ้บ้าน
โยนใส่แล้ว ไปเอาไปเอา ฮะฮะมันดอนลงมาหาว่าไงล่ะเนี่ยหนาว่าไงคือว่าลูกสิว่าเลย เออปลาตองน้อย โอ้คนละตัวปลาเสื่อมไหม มาเป็กกูด่ะแห้งปลาเสื่อมใหญ่แห้งหลายขัน ขันซะอีก
ไปกัน
ที่ได้ขันซะอีกวัน มีปลาตอง
เอาไปมาทำหน่อยนี่ล่ะ
ตองเขาอะว่าเอาบ่ เขาตองว่าเอาบ่
เดี๋ยวแต่แล้ว
แล้วแต่จับได้ก็เอาลวด
อยากได้ตับบัตรปลาเทียม
แม่ปลาข้อปลาข้อไอ้ยันปลาข้อล่องบวกล่ะ
ใช่ล่ะ
นี่นั่นล่ะนี่
นี่บ่
นี่เด้หัวกอดออยู่นี่ เนี่ย เนี่ย เสียซื้อเซียนกับบัดที่นี่เหรอ
เอาเลยไหม
<laughs> ว่าอะไรตัว
เป็นขวดลงมาให้น้ำเนี่ย ไม่ต้องงัดหรอกนะแม่ขวดออกจักหน่อยนะเพราะมันน้ำไหล
โอ้ยแม่ปากกะแยง
<laughs>
ญาติยังหรอกไม่ไง ปากกะแยง ข้าตาก็เอาเพลงมาไข่มีปลาเมื่อเพิ่น
โอ้ตัวปลาเสื่อมไหม
ปลาคอเป็นปลาคอเป็นไหนว่าบ่เป็นปลาคอ
ไหน ใช่ละปลาคอ
นี่ล่ะ
โอ้ปลาตองหน่อยขึ้นไหลใช่ปะ เอาไปเฮ็ดหยังนี่
แล้วเราบอกพอคนจะแห้งบ่แม่ขวดมาอีกนะ
เกิน
พอโหลดปลาพวกนั้นเดี๋ยวมันก็ลงมาอีกดอก
เอา ปลาดุกคันว่าปลาดุกคนย่างเว้นหนีได้เดี๋ยวนี้
น้อย
พี่ พี่
เออ
ชมรมเก็บปลา
ปีนาซื้อมองห่างมาเด้อมองหกมองเจ็ด
นี่นะ
ไปใส่ไว้หน้าพญาแอเจ้าไปโพสเอาวัน
บ่
มันบ่ขึ้น
มานะมันบ่แซ่บปานใด
มันดิ
โอ้
โอ้ย
โอ้
โอ
ไอ้หยังมาขัด้ทับไว้
ยตาม
บ่บอกแล้ว
ไปปิ๊กจัดการ
มันอยู่พี่น่ะปลาดุกปลาคอ
โอ้
หนุนลงมาแล้วตัวหนึง
พอแล้ว เดี๋ยวสิ
ข้าวเด้อ
หาไม่ข้ามก่อน
ละ โอ้ปลาดุก
ปล่อยปล่อยปล่อย โอ้ยตามแท้
ไผมีถุงมือ
ปล่อยเลย เออพอดี
ไปบาทนี่
แม่ปลาดุกบาทนี่
เอาเด้อบาทนี่จัน
ทุบแตน
ไผเอา
บาท
ยัน
ฮะ
ปลาดุกกันทุบแตน
เพกมาพี่น่ะ มาเอาปลาดุกน้ำไม่ใหญ่พี่น่ะ
เว้ย
โอ้มึง
ไม่ยางอ้อมไป
เว้ย เว้ย
ของแท้เอาไปเป๊กไปเลยคุณ
เอากระจานเด้ส่วนเอาโลด
เป๊กเอาปลาน้อยไหมกูน่าเอาเข่งไงใส่ปลาไง
เอาเข่งใหญ่ใส่ปลาใหญ่
เออบ่เออนั่นละ
เย็บป่าได้บาท
เอาเคียงนี่ใส่ปลานั่นวะ
เว้ย
เออได้ปะ
โอ้
ไอออด
ป้าหลาย
ยืนซ่อมอย่าง <laughs> ไอออดซ่อมปลาดุกวะ
ปากกันยัง
โอ้ซ่อมปลากระแยง
แย่งกลางกันได้เลยก็ได้
ให้กันละมึงบ่
งานมันเป็นหยังปลากระแยง
ลูกปากกระดาเอ้ยเดี๋ยวให้
<laughs>
ได้ตัวเราลงมานี่ได้ที่ญี่ปุ่นบอก
คนแห้ง
เอ้ย
ปลาเสื่อมน้ำเป็ก
ก็เห็นปลาเชี่ยม
ปลาดุกค่ะ
ปลาเชี่ยมปลาเชี่ยม
เย็นเดี๋ยวก็ได้
นั่น เสื่อม โอ้
เอาตัวไหนนี่มันยังอยู่
คนละโตบ่
นั่นน่ะเป็ด
ขา
ว้าอ่อนบ่คอ
ปลาดุกยังวะเอาตัวนี้นะ
นี่น่ะอัน มึงว่าแต่มึงเอา
นั่นน่ะ
สมันเนียงปลาดุกเลยนี่
เนียงเหลือเนียงบ่ได้ได้จักตัวอยู่
จับเอาตักจับ
ปลาดุกบ่หยา
มึงคอยเอาหมดแล้วปลากระดืดกระดาษ ก็ต้อง
ยังปลากระดูกกระดาษ
เอาหาเอาให้มันไป จะอยู่เห็นบ่อนบ่
นี่ ยับมาเบิ่งนี่พี่หนาเป็กปลาคอ ไอออด ไอออด
หน่อยมึงแช่งมานั่ง เดี๋ยวมา ใครบ้างเขาเด้อเอาน้ำ
เอาเป็กเป็กเอาไปให้น้องลูก
จะไปหยังบาดนี่
เอาจับหางมันบ่กัดได้ล่ะ
โอ้ยกูซ้ำกู อันนี้เด้บาด
ดึงดึงมันบ่กัดดอกงูแซงหั่นคัน
นั่นน่ะมึงเสียมาหัก เองอยู่แล้วบอกเด็ก
มันสิถือไอ้ดำเลยหุ่นวี่ไปหุ่น
นี่ไง
ดึกไปไกลไม่ไงหุ่นมันสิถือเพิ่น
เฮ้ยมันบ่ได้แบบง่ายเด้อนี่ ปลาดุกเด้อ
ลงแล้ว ลงไปแล้วลงมาแล้ว มันลงมาแล้วลูก ปล่อยลงมาหยังดอก
ตัวนี้
นี่ปลาคอเป็ก นั่นละน้ำมือหั่นแม่นบ่โอ้บ่แม่นหามันนี่
ตัวนี้ผมจองนะครับ จองงูบ่
ว้าย
จองปานไม่เอามันมุดจองงู
กระเสื่อม
แง่เดียวแง่เดียว
ใส่พี่เลย
หาตัว
ปลาดุกกันแล้วเป็กมันไล่หนีมาเหรอ มัน จับบ่ได้มันก็เนียงเล่นอยู่หั่นแหละ
มันหยิกปลาลิ้น
เอ๊ะ
แต่ปลาดุกแต่ปลาช่อน จะเอาใส่กระตาให้กูเด้อ เอาใส่ที่
อืม
ได้หรอ
ใช่ละ
จาก
เอ๊ะ
โอ้ห้างมันอยู่นี่ห้างปลาดุก เอาออกในเพียงใหม่มัน
เอาคือบ่ไปล้าง
ได้ล่ะ
ให้เราสิเอาไปล้างป่า เอาไปล้างแม่พ่อยังมือป่า
มาเอาไปท่อนไปน้ำแน่ มาเอาขึ้นไปน้ำแน่นี่ นักเรา เดี๋ยวเป็ก หนึ่งครับ เอาไป นักจังวะ
อุ้ยบักแห้งมึงมัน
มันถือเจ้าร้อนไปได้
มันเป็นอย่างละจังมาหักกู ว่ากูจะ ไปล้างใส่
โดดลงสระโลด
บ่บ่แม่น
เออ
เนี่ยปลาข้อตัวนี้
ไปล้างอยู่เด้อพ่อยังมือเจ้า ล้างไปล้าง
นี่เจ้าห้างปลากระดูกบ่ว่า
ห้างปลาดุกเด้อ
ก็ปลากระเดิดอีเด้
เนี่ยปลาดุกก็ได้
ใส่เดี๋ยวนี้
เนี่ยปลาข้อ
เอียก่อ
บ่ได้อยู่น้ำเจ้าปลาดุกมันขึ้นไปพุ่นละ
ไอ้ยี่ว่าบ่มีปลาดุกผู้ใดอีแหน่มึงมาเอาทั้งนี้ ถ้าว่าจะทักถูก ทั้งนี้
เนี่ย ปวด
มาทั้งนี้
นั่นเห็นบ่ได้ล่ะไปฮอดพุ่นละปลาดุกพุ่นน่ะนอนอยู่พี่พ่อทำ
กูจะเอาปลาตาให้ดู
โอ้ย วะ จะปากเลย จะปาก
เอาใส่ เอาใส่
เออ
ใช่คุณบอก
ก็กะเก็บปลาขี้เดือดเนาะ
เดี๋ยวก็ปลา
เหลือปลาดุก เหลือปลาดุกไว้ให้ผู้ใหญ่บ้านเก็บ
จังได๋สิได้มันละปลาดุกไป
ไม่ผู้ใดว่าว่าหันว่าบ่
ฮะลูซ่า
เนาะต้องเลย
มันตักบ่ได้
เอาเข้าไปย่ำแม่
ข้าไม่
ข้าใหม่
มันจะได้หา
ไปยังเอาที่หลาคือว่าเนี่ย
โอ้ยไป คนฟองครับที่ไม่เลย ก่อนปวด
เปิดป้องปลาดุกว่ะ
อีหยังมาทำเอาออกกับกูทำไมทำ
ยังเหรอ เงียตากันเลย
โอ้ย
กูเฮ็ดมันเป็นยังไงไม่
นั่งป่า
ฉันเอาไว้ให้ปลาอยู่
ตัวบูหน่อย
ใส่เราปลาลูกเลย
ไปเรา
ไปที่ไหนบักลายตูนนี่เด้อ
น่ะมันยับไปนั่นน่ะ
เจาะนะโอ้เก่งจริง
เอาใส่กระเจาะอันนี้ก็มันเป็น
เขาขึ้นไปน้ำกันนะ
เอาตัวมันตักเอาตักเอาดิ
ตองนี้มันมีสม
ปลายัง
น่ะปลาดุกเห็นและบอกพ่อยี่ทำ
แมวเนี่ยปลา ซื่อเห็นอยู่มันเอาบ่ได้
ผู้เอาได้มาเอาเด้อติ
เอาออกแม่นี่กระเตาะหิมะตากปลาดุกนี่นะ
นั่น ปลาสลิด โอ้ปลาสลิด
อีใส่ก็ใส่ดิ
นี่เด้จ้ะ
จับทุกเจ้าจับมันก็บ่มีแนวใส่คือเขา
เดี๋ยวพอลงมาแล้วข้าวเดียว
เงือดได้ปะอันเข่งอยู่รถบ่มีเข่งบ่ปึง
เขาจะบ่เอาหยังแง่กันมา
บ่แม่นมีแต่บักยันนี่บ่เอาเข่งใหญ่มันมา
ถัง
แต่บักยันนี่แหล้ว
เสียงมีสองอันเท่านั้นแล้วอยู่เฮือน
เจ้าที่อยู่สวน
อีสิแล้วหรือตัว ว่าเจ็บปากกระเดือดออกซอยกันในเปียงมันยืนนี่จัง
โอ้ยกระยามัน
เก็บปลาดุกก่อน
แม่
นี่แหละปลาดุกปลาใดนี่
ไหนออดปลาดุก
ฮะ
จับปลาดุกเลย
จับบ่ได้แล้วมันต้องเอาอัน
ของบ่กล้าหน่อย ของบ่เก่ง
ดำ
โอ้ ไปมาหลายๆมือพ่อจะงูได้ดำ
อยู่ใส่ละเข่ง
ยังหลังป่าท่านได้เหลียวอยู่มันบ่ถอนน้ำใส่กัน
อ๋อให้น้องขี่รถเดี๋ยวหน่อย
โอ้ปลาดุกตัวนี้ ปลาดุกแม่
อยู่ไส
เอาบ่ได้ดอก
มันแค่สิมีมันเอาขึ้นมาวันบ่แม่นบ่
นี่ตัวนึงก่อน
เอา
มันคือหลาย
เอาบ่ได้ เก่ง
ไปเอาไปเอาไปเอาไป
ใครจะไปรับเครื่องแบบนี้ มันไม่ใช่ล่ะ
มันหลังหนักมันตุ่มไหล มันระเบิดทั้งเส้นคุณ
ยังมีปลาดุกอยู่
ครับขอบคุณที่ดูคลิปที่เราถ่ายมานะครับผมจาก DUM TV ครับ